มีใครเคยดูคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วบ้างครับที่ไถบัฟทั้งสี่ตัวเข้าบ่อนะครับก็คลิปนี้นะครับผมก็ลงไปนะครับเป็นยอดวิวที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ สองหมื่นแปดพัน วิวนะครับแต่ว่าเนี่ยผมกะไว้แล้วนะครับว่าถ้าเกิดผมทำคลิปอะไรแบบนี้เนี่ยมันต้องเจอคอมเมนต์ประมาณนี้อย่างแน่นอนนะทุกคนปิด cooldown ดีครับเปิดงี้ก็ง่ายดีเปิด cooldown อย่างเสี่ยวใครๆก็ทำได้อือหือผมนี่งงเลยนะครับเจอคอมเมนต์แบบนี้อีกแล้วนะครับจริงๆคอมเมนต์ประมาณนี้เนี่ยผมก็เคยโดนเมื่อปีที่แล้วไปแล้วเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็โดนอีกแล้วนะครับผมทำคลิปใหม่นี้ลงไปนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันเลยดีกว่านะครับว่าพี่กายเนี่ยเขาห้ามไม่ให้ใช้ cooldown แบบไม่จำกัดหรือเปล่านะครับให้ไถแบบเพียวๆโดยที่มี cooldown รีตลอดเวลาหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันเลยดีกว่าครับใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมร้านเติมเกมราคาสุดคุ้มสุดประหยัดเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นมีเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายปลอดภัยแน่นอนเพราะใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับและอย่าลืมแอดไลน์ Golden เติมเกมและติดตาม Facebook Fanpage Golden เติมเกมเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆโปรคุ้มๆก่อนใครบอกเลยคุ้มทุกเกมช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปกันพี่มีร้านขายเกม Rov มาแนะนำชื่อเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม Rov ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin สวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทแนะนำเพจนี้เลยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าพี่กายเขาพูดว่ายังไงนะครับตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจฟังกันให้ดีๆแล้วก็ชัดๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ซึ่งการที่คุณจะบรรลุบทเรียนนี้ได้ก็คือนำ buff ในเกมสี่ตัวให้มาอยู่ด้วยกันให้ได้ ถ้าคุณทำได้ก็ถือว่าคุณเป็นซูเปอร์แมนที่เทพในระดับหนึ่งแล้ว บรรลุวิชากายหงิดแล้ว จะถ่ายยังไงก็ได้นะครับ ให้มันอยู่ด้วยกันสี่ตัวให้ได้ ไม่เกี่ยงวิธีเพราะมันยากมากผมบอกเลย จะถ่ายยังไงก็ได้นะครับ ให้มันอยู่ด้วยกันสี่ตัวให้ได้ ไม่เกี่ยงวิธีเพราะมันยากมากผมบอกเลย
ก็นั่นแหละครับอย่างที่ทุกคนได้ยินกันไปเลยนะครับผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแบบมากๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคนที่คอมเมนต์อะไรประมาณนี้เนี่ยได้ดูคลิปนี้จบกันจริงๆหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาอีกช็อตให้ดูแล้วกันนะช็อตนี้นะครับที่พี่กายใช้ ulti ไถรัวๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็ใช้นะครับแล้วผมก็ทำตามเขานะผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยผมโดนทำไมผมต้องโดนด่าโดนแบบอะไรเม้นอะไรแบบนั้นด้วยนะทุกคนก็นั่นแหละครับคลิปนี้ก็ไขข้อสงสัยแล้วนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเปิดได้หรือเปล่านะผมไม่อยากทำคลิปอะไรแบบนี้แล้วนะทุกคนเออผมไม่ค่อยอยากสนใจพวกคอมเมนต์ที่มันเป็นทางด้านแบบลบๆนะผมไม่ค่อยอยากแคร์อะไรพวกนี้เท่าไหร่นะอยากสนใจพวกคอมเมนต์ที่แบบดีๆแล้วก็ชอบในผลงานของผมมากกว่านะทุกคน อืมโอเคแล้วผมก็อยากจะฝากถึงคนที่ทำคลิปมือใหม่ด้วยนะครับสำหรับคนที่ทำไม่ว่าจะทำคลิปอะไรก็ตามแต่นะครับเวลาเจอคอมเมนต์อะไรแบบนี้ก็พยายามอย่าไปสนใจมันมากนะครับผมก็ปล่อยๆทิ้งนะครับบล็อกได้ก็บล็อกลบได้ก็ลบทิ้งไปเลยนะครับผมพยายามเก็บคอมเมนต์ที่มัน ดีๆนะครับผมที่มันชมเราเสียดีกว่านะครับบางคนเนี่ยของคอมเมนต์ติเรามันก็ดีนะแบบว่าติเออติอยากให้เราพัฒนาจริงๆมันก็มีนะครับอย่างนั้นนะดีนะครับแต่มันจะมีพวกคอมเมนต์บางประเภทที่แบบว่าด่าไร้สาระแบบด่าแบบเม้นด่าเลอะเทอะครับผมไอ้พวกนั้นคือลบๆบล็อกๆกันไปนะครับผมก็สู้ๆแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ทำคลิปใหม่ๆนะครับผมก็โอเคไปละฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบ ในผลงานของผมนะครับขอบคุณมากๆนะครับ โอเคไปละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย